แพทย์โรงพยาบาลสงฆ์มีหลักสูตร 140 ชั่วโมง เพราะไปต่อรองกับมหาเถรสมาคมฝ่ายการสาธารณสงเคราะห์ว่าขออบรมพระ 420 ชั่วโมงได้ไหม เพื่อที่จะรองรับในการเปิดกุฏิชีวาภิบาลทั่วประเทศนะครับ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกว่าเราไปจำกัดเวลากับพระขนาดนั้นนะมันเป็นไปไม่ได้ ก็เลยขอย่อหลักสูตรจาก 420 ชั่วโมงเป็น 140 ชั่วโมง แต่มีเงื่อนไขอบรมวิชาการผ่านทางเขตสุขภาพ เมื่ออบรมภาคทฤษฎีที่เขตสุขภาพเรียบร้อยแล้วปุ๊บ คุณจะต้องขึ้นวอร์ดที่โรงพยาบาลสงฆ์อย่างน้อย 2 อาทิตย์นะครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจต่อไปที่ทางกรมการแพทย์ที่เขาวางนโยบายในสเต็ปถัดไปในวันข้างหน้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าปีนี้เขาเร่งในการเปิดกุฏิชีวาภิบาลให้ครบทั้ง 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ แล้วก็เป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยก็จะมีโครงการในการอบรมหลักสูตร 140 ชั่วโมง ก็อย่างที่ว่าครับ เหมือนเขาเดินช้ากว่าเรานะ แต่ก็ถือว่ามันก็จะเกิดผลดีต่อทางคณะสงฆ์ในวันข้างหน้า แต่ผมมองว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ถ้าหากว่างานวิจัยของเราทำมาขนาดนี้แล้วเนี่ย มันต้องสะท้อนเรื่องของเขาเรียกว่าข้อเสนอแนะให้กับระดับผู้บริหาร ทั้งผู้บริหารทั้งฝ่ายคณะสงฆ์แล้วก็ผู้บริหารฝ่ายทางหน่วยงานที่รับผิดชอบในธรรมนูญสุขภาพแห่งชาตินะครับ ที่เราได้รับกันโดยตรงมาไม่ว่าจะเป็นสคือสาธารณสุขนะครับสปสช หน่วยงานของกรมจากกระทรวงสาธารณสุขอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับพวกเรา หน่วยงานของผู้สูงอายุ หรือกลุ่มวัยอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ควรจะบูรณาการงานเหล่านี้ให้เป็นงานเดียวกัน แล้วก็มันจะได้เห็นนโยบายแล้วก็เป็นเชิงระบบไปด้วยกันทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ เราก็คิดว่าในกลุ่มงานของเราเนี่ยเนาะอย่างน้อย 5 พื้นที่เนี่ยอย่างวัดห้วงหินเนี่ยครับเขาทำระบบได้แล้ว เราก็ควรที่จะได้มองเห็นว่าระบบของที่วัดห้วงหินทำเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่วัดของหลวงพ่อวัดบ้านกระบอกนี่ผมก็เห็นว่าท่านทำมาเป็นปกติวิสัยนานมากแล้ว สังเกตดูจากชื่อที่เขาบริจาคเตียง วัดนี้ทำมาเป็น 20 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2547 นะผมเห็นเตียงนะหลวงพ่อครับก็ถือว่าท่านทำมาเป็นปกติวิสัยก่อนที่จะมีธรรมนูญ ก่อนที่จะมีเรื่องราว ก่อนที่จะมีนโยบายอะไรต่างๆ นานามาก เรามามองเห็นตรงนี้ว่าท่านทำเป็นปกติวิสัย แล้วมีพระจิตอาสาอยู่ในวัด แล้วก็ช่วยกันขนาดนี้เนี่ยท่านมีแนวคิดอะไรยังไง เพื่อที่จะเป็นการเสริมสร้างบันดาลใจ แล้วก็ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสนะครับ ก็เราคงจะไม่ได้เจอกันแค่นี้แน่นอน เราคงได้มีโอกาสมาเจอกัน แล้วอย่างที่คุยกับอาจารย์เนาะว่า เรายังขาดอีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ากลุ่ม 5 พื้นที่เราเนี่ยเรายังไม่มีไลน์กรุ๊ปกันเลย <laughs> ที่จริงเราควรจะมีไลน์กรุ๊ปของโครงการยกระดับความรู้ให้กับพระภิกษุผู้มีภาวะพึ่งพิงใช่ไหมครับ อย่างกลุ่มเราเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นเซกหนึ่งเนาะ เป็นรุ่นที่ 1 5 พื้นที่ พื้นที่ต้นแบบที่อาจารย์ทำไปนะครับ อย่างน้อยเรามี contact กันจังหวัดอันพื้นที่ในเนี้ยในกลุ่มไลน์เนี่ยจังหวัดละ2รูป3รูปเราก็ดึงเข้าไปเราจะได้เห็นว่าอ๋อวัดห้วงหินเขาไปถึงไหนแล้วนะฮะที่วัดบ้านกระบอกถึงไหนแล้ว ที่ลำพูนถึงไหนแล้วบ้าง ที่สุพรรณบุรีถึงไหนแล้วบ้าง ที่นคร ศรีธรรมราชถึงไหนแล้วบ้างเนี่ยครับ มันก็จะได้เห็นงานไปด้วยกันทั้งประเทศ แล้วก็อาจจะมีรุ่นอื่นๆ ที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาในวันข้างหน้าเนี่ย ผมว่ามันเป็นการต่อยอดที่เราจะเห็นงานภาพของคณะสงฆ์ทั้งประเทศ ไม่ใช่ว่าภาคใดภาคหนึ่งครับ ขอกราบขอบพระคุณเบื้องต้นประมาณนี้ครับ หลวงพ่อครับ ท่านอาจารย์เกษมสาร
สาธุ
ครับ ผมจะมีอะไรพูดอยู่ไหม เพราะว่าท่านมหานุวัฒน์พูดไปหมดแล้วนะครับ ขอถวายความเคารพครับ หลวงพ่อพระครูภาวนากิจจาธรนะครับ แล้วก็พระเถรานุเถระทุกรูปครับ ดีใจครับที่ได้มาเจอทุกรูปในวันนี้ เพราะว่าเคยพูดกับอาจารย์ติ๋วหลายครั้งว่า อยากจะรวมทีมที่มีหัวใจเดียวกันก็คือความเสียสละและความเมตตา ที่เราเสียสละเวลาส่วนตัวมาทำเรื่องของศูนย์รวม แล้วก็เรื่องของพระสงฆ์อาพาธ เพราะว่างานที่เราทำนั้นมันไม่มีค่าตอบแทน ต้องมีใจรัก ต้องมีเวลาเสียสละ เพราะการที่มี ที่ผมเคยดูแลมาเคสเดียวเนี่ย ไม่ได้ไปที่ไหนเลยครับ ต้องอยู่อย่างนั้น ยิ่งถ้าเกิดว่ามีแผลกดทับใหญ่ๆ หลายที่อะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งง่วนอยู่แต่อย่างนั้นนะ ไหนจะให้อาหารทางสายยางเสร็จต้องมาทำแผล ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อม ต้องพลิกตะแคงทุกๆ 2 ชั่วโมง ง่วนอยู่อย่างนั้น ไม่ได้ทำอะไรครับ กิจนิมนต์ก็แทบจะไม่ได้ไป ก็ต้องมีใจรักไม่พอ ไม่รังเกียจความสกปรก แล้วก็ต้องมีจิตที่เสียสละ ก็อาศัยแต่ว่าพรหมวิหารสี่ที่เรามีในจิตใจที่ว่าจะเสียสละในการดูแลพระสงฆ์ด้วยกันเอง จากก่อนหน้านี้ครับ กรมอนามัยที่ 1 ก็เคยพัฒนามาก่อนแล้วเนาะ พระคิลานุปัฏฐาก แต่ว่าทำได้แค่ 70 ชั่วโมง ซึ่งมันเป็นทักษะแค่ First Aid ก็สามารถที่จะช่วยยามฉุกเฉินหรือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแค่นั้น แต่ทีนี้มาดูเรื่องของพระสงฆ์ที่ถูกทอดทิ้งที่ระยะท้าย palliative care ที่ต้องพึ่งพิงระยะยาวอะไรอย่างนี้ ก็จะต้องอาศัยความรู้ที่มากกว่านี้ที่จะไปดูแล จากที่ผ่านมาที่พระไม่กล้าดูแลกันเอง ก็เพราะว่าขาดความรู้ ไม่กล้าไปแตะ ไม่กล้าไปทำอะไร เพราะว่าทำแล้วกลัวเขาจะตาย ทำให้เขามรณภาพอะไรอย่างนี้ ก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปทำ แต่พอมีหลักสูตรนี้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นการดีที่โยมอาจารย์ณัฐวรรณทำขึ้นมาเนี่ย เป็นต้นแบบ จริงๆ แล้วของเชียงใหม่ลำพูนทำก่อน คือรุ่นผมไปเรียนที่เชียงใหม่ เรียนกับวิทยาลัยพยาบาล โรงพยาบาลประสาท มจร วิทยาลัยสงฆ์ กรมอนามัย เรียนมา 1 ปีแล้วครับ แต่ว่าขาดเพียงแค่ภาคปฏิบัติ ก็คือลงเก็บเคส มันไม่มีเคส ไม่รู้จะลงกันตรงไหน อะไรยังไง ก็เลยขาดตรงนั้นไป แต่ว่ามีโครงการของอาจารย์ติ๋วขึ้นมาพอดีเลย และการันตีว่าจะได้รับใบจบแน่นอน ก็เลยมา ทำเรียนกันที่นี่ต่อ เรียกว่าผมนี่เรียนสองรอบเลยทีเดียว รอบแรกนี่เรียน 1 ปีนะ ของอาจารย์ติ๋วนี่ 3 เดือน แต่ว่าเรียนแล้วก็จบ แล้วก็ได้ใบ แล้วขึ้นทะเบียนอะไรเรียบร้อย เริ่มต้นก็คือจากตัวผมเองเนี่ย แรงบันดาลใจคือมาจากพ่อ โยมพ่อที่ว่าป่วยตอนนั้นแล้วดูแลไม่เป็น ไม่กล้าดูแล เพราะว่าเราไม่มีความรู้ทักษะอะไรเลย จนต้องให้ท่านเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เพราะเราไม่กล้าเอากลับมาวัดหรือเอากลับมาบ้าน เพราะว่าดูแลไม่ได้ ดูแลไม่เป็น ก็อยู่อย่างนั้น ก็เลยได้แรงบันดาลใจว่าทำไมเราไม่ศึกษา ทำไมเราไม่เรียนเพื่อที่จะมาทำตอบแทนคนที่มีบุญคุณกับเรา ที่เป็นผู้มีอุปการะคุณกับเรา แต่นั้นก็เลยมีความสนใจในเรื่องของด้านการแพทย์ และบวกกับได้มาเรียน เกิดขึ้นโครงการพระคิลานุปัฏฐาก เกิดขึ้นโครงการของพระที่ดูแลพระสงฆ์พึ่งพิง ก็ถือว่าเป็นประจวบเหมาะอะไรไม่รู้ เป็นโอกาสที่ดี จนผมได้มีโอกาสไปดูแลพระสงฆ์ในพื้นที่อำเภอตัวเอง ตอนนั้นท่านป่วยเป็นเบาหวาน แล้วก็ยังไม่มีกุฏิชีวาภิบาล ในขณะที่ผมที่เรียนอยู่ที่เชียงใหม่ แต่ว่าต้องเดินทางไปกลับไปดูแลท่าน ซึ่งท่านที่อยู่ก็อยู่ตามสภาพที่วัด ก็คือไม่มีห้อง ไม่มีอะไร ไม่ปลอดเชื้ออะไร ก็คือนอนทนโท่อยู่กลางศาลา CG ที่เข้ามาดูก็เป็นโยมผู้หญิง อะไรอย่างนี้ ไม่มีพระที่จะไปดูแลอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไม่มีสถานที่เอื้อต่อพระสงฆ์อาพาธ จนท่านมรณภาพ ณ ตอนนั้น แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งก็คือหลวงพ่อเจ้าคณะ อดีตหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูน ที่ท่านเป็น CA Liver อันนี้ก็มีโอกาสได้ไปดูแล แต่ภาคภูมิใจตรงที่ว่าเราเรียนมาแล้วเราได้ใช้จริงๆ แล้วหลวงพ่อภูมิใจในตัวของพระสงฆ์ที่มีความรู้ ท่านจะบอกเลยว่า คนอื่นไม่ต้องมาดูแลนะ ให้พระที่ท่านเรียนมาอย่างเงี้ยมาดูแล ท่านภูมิใจและท่านเชื่อใจในสิ่งที่เราจะดูแลท่านได้ จนไปช่วยทำกายภาพทำอะไรทุกอย่างให้ท่าน แต่เรารู้แหละว่าท่านยังไงก็ไม่หาย เป็นผู้ป่วยระยะท้ายแล้ว แต่ว่าก็ดูแลท่านจนวินาทีสุดท้าย ทั้งให้กำลังใจกำลังกายให้กับท่าน จนท่านมรณภาพ ก็เป็นสิ่งอีกเคสหนึ่งที่ภูมิใจ แต่ว่าพื้นที่จังหวัดลำพูนอย่างที่ท่านมหานุวัฒน์บอกไปว่าไม่ค่อยมีเคสเท่าไหร่ เพราะว่าพระสงฆ์ค่อนข้างที่จะแข็งแรง แต่ก็มี แต่ก็ไม่ถึงกับติดเตียงแบบลุกไม่ได้ครับ ในพื้นที่ของผมเองอำเภอบ้านธิที่เปิดกุฏิชีวาภิบาลไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ไม่มีเคส แต่ว่าเตรียมสถานที่ไว้เพียงแค่หนึ่งเตียง แล้วก็มีเตียงสำหรับ First Aid อีกหนึ่งเตียง แค่นั้น แล้วก็มีการจัดแผนผังบุคลากรทางการแพทย์ มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านธิ ซึ่งเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวอยู่แล้วเข้ามาดูแลตรงนั้น มีนักกายภาพ มีเภสัชกร มีพยาบาลปฐมภูมิเข้ามา แล้วก็มีพระกีฬาที่เป็น NA เนาะ ที่เราจบแล้วหรือว่าเป็น Nurse Aid เข้ามาดูแลตรงนั้นร่วมกัน ก็จัดสรรระบบอะไรสมบูรณ์ และโชคดีที่ว่ามีกรมการแพทย์เข้ามา โรงพยาบาลสงฆ์กรมการแพทย์ เพราะเขาเข้ามาปุ๊บ เขาช่วยสนับสนุนทุกอย่างในเรื่องอุปกรณ์ ตั้งแต่เตียง เตียงนอนไฟฟ้า เครื่องซักชั่น เครื่องผลิตออกซิเจน ไฟฟ้า อุปกรณ์สิ้นเปลืองทุกอย่างตลอดชีพ ถ้ามีพระสงฆ์เกิดขึ้นในพื้นที่ ให้ขึ้นทะเบียนเป็นเคสของโรงพยาบาลสงฆ์ที่กรุงเทพได้เลย แล้วเขาจะส่งอุปกรณ์มาสนับสนุนตลอดจนกว่าจะมรณภาพ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีที่กรมการแพทย์เขายื่นมือเข้ามาช่วย กุฏิชีวาภิบาลอำเภอพื้นที่ของผมเป็นระดับอำเภอของกรมอนามัยนะครับ แต่ว่าเป็นโมเดลระดับเขตของกรมการแพทย์ที่เขาเข้ามาในวันนั้นที่ผ่านมา ก็โรงพยาบาลสงฆ์ฝากมาบอกว่าจริงๆ แล้วพระสงฆ์ทั้งประเทศ เมื่อมีเคสที่พระอาพาธสามารถทำหนังสือเข้าไปขออุปกรณ์ได้ทุกวัดเลย ถ้าเป็นพระสงฆ์นะ สามารถที่จะทำได้ ขอเตียง ขออุปกรณ์ชิ้นใหญ่อะไรได้หมดเลยครับ อุปกรณ์สิ้นเปลืองก็ได้ ถ้าอันไหนเขายังไม่มี เขาก็จะติ๊กไว้ก่อนแล้วรอมีผู้บริจาค ถ้ามีแล้วเขาก็จะส่งให้เราจนครบที่เราขอไป อนุเคราะห์ไป อันนี้ก็สามารถทำเข้าไปได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์นั่งคุยกับเครือข่ายในวันนั้น เขากำลังผลักดันเรื่องนี้ให้กับมหาเถรสมาคมในเรื่องของพยายามที่จะให้พระคิลานุปัฏฐากเรามีนิตยภัตเหมือน อสม. และเร่งที่จะแก้กฎหมายของ สปสช. ให้สอดคล้องกับสถานชีวาภิบาลในศาสนสถานหรือกุฏิชีวาภิบาล ให้มีค่าสนับสนุนเมื่อมีเคสเกิดขึ้นครับ ก็เบื้องต้นก็ขอเรียนกับทุกรูปทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ
ชื่ออะไร
<laughs> ผมชื่อพระเกษมสันต์ กัลยาณสิริครับ เป็นรองเจ้าอาวาสวัดดอยน้อยครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูนครับ
สาธุ
ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตครับ ขอโอกาสนะครับ ผมพระภานุพันธ์ สันติกโร มาจากวัดสวนหงส์ สุพรรณบุรีนะครับ โครงการนี้ก็เมื่อวานเพิ่งไปส่งหลวงตาไปหาหมอมาครับ คือแกเป็นปวดท้อง แล้วก็มีไข้อาเจียนประมาณสองครั้ง แล้วก็พอดีอาจารย์เขาส่งเณรไป แล้วก็เณรเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง รู้ปัญหานะครับ ก็เลยมาบอกกับทางหลวงพ่อว่าหลวงตาเขา <coughs> ก็แกไม่รู้อะครับว่าหลวงตาแกเป็นไส้ติ่ง ก็เลยอยากให้พระที่ไป เป็นพระจบ ตื่นเต้น พระกีฬา ใช่ครับ คือให้ไปเป็นเพื่อนหลวงตาแก ให้คอยดูเป็นเพื่อนแกครับ ก็โครงการนี้ก็ดีนะครับ ครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ของวัดท่านยังไม่มีใช่ไหม
ยังครับ
วัดบ้านเก่าบ่อ